เปลี่ยนเอียง เอาละตั้งแต่แรก ข้างหลังได้ยินจังหวะไหม เอียงซ้าย ถอนซ้าย ก้าวขวาเอียงขวาเชิญ ก้าวซ้ายเอียงซ้าย เอียงซ้ายสะดุ้ง เปลี่ยนเอียง หน้าตรงคมสีหน้าบัวบานนะบัวบาน วัดโถงถอนขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้าย ย่ำแล้วค่อยปรับมือเปลี่ยนเอียงด้วย เราจะไม่เอียงข้างขวาเพราะว่าเราจะถอนขวา เตรียมถอนขวานะถอยขวาถอยหลังขวา ปล่อยมือก้าวซ้ายเอียงซ้าย เยี่ยมเยี่ยมต่อไป หน้าตรง สายพานจันทร์ทรงกรดบางประกงก้าวซ้าย เอียงซ้าย สะดุ้ง แล้วเปลี่ยนไปเอียงขวา มหานาทีนภาพร แต่สังจะทำไงฟังฟังฟังขวา เยี่ยมฟังซ้าย ต่อสร้อยเอียงข้างขวา ฮึบเอียงข้างซ้าย จีบเข้าอกเป็นวงกลม เยี่ยม เยี่ยม ต่อไปคล้องสายสิญจน์ ถอนขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้าย ย่ำขวา หนึ่งย่ำซ้ายค่อยๆไป เยี่ยม ย่อ ยืดวิ่ง ต่อไปโกยมือเดียวมือขวาก้าวขวา ก้าวซ้ายหน้าตรง ตอนนี้เท้าซ้ายก้าวนะเยี่ยมมากต่อไปเราจะก้าวขวาสาธุ รวมมือตีไปขวา เปิดขวาเอียงขวา ไปซ้ายเอียงซ้าย เยี่ยม สองแล้ว 4 ครั้ง 3 หมด หน้าตรงครับขวาอยู่หน้าไว้ล่อแก้วก้าวไป เอาชิงฉับสะดุ้ง ปักมือ เอาถอน ก้าวขวาจ้า เอียงขวาจ้าสะดุ้ง เยี่ยม เอาถอยหลังก้าวขวาอีกทีหนึ่งกวยสองมือ ก้าวซ้ายโอ้หัวก็ ยับ4จังหวะสุดท้าย1พนมมือไหว้ตัวตรง จับแถวให้ตรงยืนให้ตรงหมด ไว้มือถอน ขวาแล้วก้าวซ้ายเอียงซ้าย ปุ๊บเอาละสะดุ้งเปลี่ยนเอียงขวาจบ เอียงขวาใช่ไหม เปลี่ยนเอียง เปลี่ยนเอียง จบ ช้าๆซ้ำพื้นสโล เงยหน้าตรง โอเคปิดเพลง ปรบมือ โอ้โห ไม่ได้อัด
อัด
ลืม
ครูกดสิ กดสิคะอัดค่ะ
อัดเลยอ่ะโอ้